สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะฮะ เย่ หลังจากรอมานานนะฮะคุณพ่อ กลับมาจาก ทำธุระวันนี้ก็ลองมาเปิดดูนะฮะก็มาพอดีเลยนะฮะกับ อัปเดตสำเร็จสักทีหลังจากบอกว่าจะอัปเดตเสร็จ สิบเอ็ดโมงนะฮะตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองนะฮะ อัปเดตครบรอบหนึ่งปี Vanguard Zero ญี่ปุ่นนะฮะ login วันนี้นะฮะวันที่หนึ่งตั้งแต่เก้าโมง เช้าก็คือเมื่อเช้าแต่ว่าจริงๆมัน เวลามันไม่ตรงหรอกเพราะว่าเมื่อเช้ามันไม่ได้นะเพิ่งได้ตอนนี้ จนถึงพรุ่งนี้นะฮะ วันที่วันพุธ เราจะได้สามซองมันจะรู้สึกว่าจะได้วันละสามซองทุกวันนะฮะวันละครั้งวันละครั้งวันละครั้ง สี่วันนะฮะเนี่ยซองกาชาพิเศษสี่วัน เขาจะแจกนะฮะเป็นกาชาครบรอบหนึ่งปีมันจะแยกเขาเห็น ตามที่เอ่อในไลฟ์ เขาบอกว่ามันจะแยกเป็นสองตู้นะฮะตู้ไอจิกับตู้ไข่ก็มีพวกไอจิก็จะเป็นแคนเหลืองไข่ก็เป็นแคนแดงแคนม่วงนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันแต่ว่าเดี๋ยวลืมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะฮะ <laughs> เรามาดูกันว่านี่คือเซิร์ฟเพิ่งเปิดแบบเปิดปุ๊บเข้ามาปั๊บเลยนะฮะอาจจะ lag เหมือนกับครั้งที่แล้วทุกๆครั้งที่ รีบเข้ามาตอนที่เซิร์ฟเปิดนั่นแหละฮะ เข้ามาที่ไหนก็ lag ก็ยังพยายามเข้ามาอัดวันที่ เพิ่งจะเปิดเซิร์ฟทุกทีนะฮะ แล้วก็มีตู้ใหม่นะฮะแต่คุณพ่ออยากจะดู rate มันว่าไอ้ตู้ใหม่เนี่ยมัน มีอะไร พิเศษมากกว่านะฮะมากกว่า อ่าใบที่เขาให้มาหรือเปล่านอกจากไอ้ Expanded Butter นะฮะเพราะว่า แคนอื่นคุณพ่อไม่ได้เล่นนะคุณพ่อเล่นแค่ Royal ซะส่วนใหญ่เอ้ย Paladin ซะส่วนใหญ่นะฮะ ก็เลยแคนอื่นมาก็เลยไม่ค่อยอยากสนใจเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า ทั้งหมดอ่ะมันมีแค่ Oracle ที่ถ้าได้ก็คือพอเล่นได้นะฮะ ของขวัญหกอย่างนะฮะมาดูกันมีอะไรมั่ง มีไอ้กาชากาชา Anniversary คุณพ่อจะเก็บสี่วันแล้วเก็บอีกสิบใบ โอ้โหเยอะอยู่นะฮะยี่สิบ อ่ามีกาชา Anniversary เนี่ย เอาไปกดตู้ Anniversary อย่างเดียวนะฮะ ต้องไปดูว่าตู้มันอยู่ถึงวันไหนนะก็จะมาเปิดให้ดูนะฮะแล้วก็ ร้อย stamina ซองครบรอบหนึ่งปีห้าซอง ซองซองเปิด rate หนึ่งซองนะฮะอันนี้อ่านไม่ออกแล้วก็ซองตู้ใหม่นะฮะ รับมาให้หมดก่อนยกเว้น e stamina นะฮะเดี๋ยวคุณพ่อ จะให้มันเต็มๆก่อนแล้วก็ ค่อยมารับทีเดียว ตอนนี้คุณพ่อมีทั้งหมด ห้าสิบได้อันนี้ก็จะเป็นเจ็ดสิบเอ็ดซองนะฮะ ก็ จะลองเปิดดูเล่นๆสักยี่สิบซองนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรได้เลยอยากรู้ว่ารอยอนมันออกกี่ใบนั่นแหละ เพราะว่าในในเว็บที่คุณพ่อไปดูคุณพ่อส่วนใหญ่ชอบไปดูในไอ้ วี จี Meta อ่า วี จี Zero Meta ชื่อเว็บนะ .com มันจะมีแบบกึ่งกึ่งหลุดตรงมั่งไม่ตรงมั่ง ก็ไปดูเฉยๆนะฮะ ไปดูว่าน่าจะมีเก่งๆอะไรไว้นะฮะ เขาบอกว่ามันจะมีเกรดสามใบกับ Expanded อย่างละใบเอง อ่านารุคามิเอ้ยคางเงโร่มีทั้งสี่ใบนะฮะ เราจะมีแค่สองใบก็ไม่น่าเปิดเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ามันดีตรงที่ว่า rank rank ของคราวนี้มันเป็นแม่ชี limit break นะฮะตัวเก่าตัวที่เซิร์ฟอินเตอร์ก็มีแล้วนะฮะ ก็เลย อาจจะลง rank อย่างน้อยๆก็ต้องเก็บสิบซองเล่นๆ เพราะว่าครึ่งเดือนหลังคุณพ่อขี้เกียจเล่นคุณพ่อไม่ได้เก็บซองเลยนะครับเพราะฉะนั้นซองมันเลยน้อย ไม่งั้นตอนนี้มันต้องมีหกสิบซองบวกเป็นเก้าสิบเอ็ดซอง แต่ว่ามันไม่ถึงนะฮะมันมีแค่แปดสิบเอ็ดซอง อืม อะไรดี หมุนหมุนยาวนะฮะไออันที่อยู่ตรงเนี้ยที่มันหมุนหมุนอยู่เนี่ย มันเป็นทีมนะฮะ มันจะเป็นโหมดใหม่ คล้ายๆกับ clan นะใน ถ้าเล่นเกมอื่นก็จะเป็น clan นั่นแหละ แต่ว่ามันอันนี้มันใช้คำว่า clan ไม่ได้ไง มันไปซ้ำกับ clan card ใช่ไหม มันก็เลยกลายเป็นทีม เนี่ย ให้ตั้งทีมอะไรพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวคุณพ่อไปค่อยไปหาจอยเขาเอง เพราะว่าคุณพ่อไม่ได้เติมเยอะ ไม่ได้เล่นเยอะ ไม่ได้อะไรเยอะ ก็คงไม่อยากเป็นหัวทีมหัว clan นะฮะ เรามาดูตู้กันดีกว่านะฮะ พาทัวร์ตู้ดีกว่า อือฮึไม่มีอ๋อนานมากเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าเปิดเนี่ยคุณพ่อคิดว่าน่าจะเปิดสิบครั้งสองรอบไปเลยนะ ให้มันจบๆไปเร็วๆนะฮะ ไม่งั้นมันจะช้าช้า เรามาดูไอ้ของแรกตรงนี้ก่อนดีกว่าอ๋อแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเล่น Van Zero อ่ะ ตอนนี้แวนญี่ปุ่นอีกแล้ว ป้ายยาอีกแล้ว Van Zero ญี่ปุ่น ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ และ login อ่ะทั้งเดือนเนี่ยทั้งเดือน login ทั้งเดือนไม่รวมซองที่มันจะได้มาตอนที่เข้าเกมครั้งแรกมันสี่สิบห้าสิบซองหกสิบซองพวกนี้นะ ภายในเดือนนี้เดือนเดียวถ้าขยันขยันเข้าทุกวันจะได้หนึ่งร้อยซอง แต่มันจะได้ซองฟรีอ่ะยี่สิบเอ็ดซองไอซองธรรมดาพวกนี้ยี่สิบเอ็ดซอง แล้วก็มีซอง anniversary อีกสักยี่สิบสามสิบซองประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีซองพิเศษสำหรับผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นที่ comeback อ่า น่าจะวันที่ตั้งแต่คนที่ไม่คนที่ไม่ได้เล่นเกมเลยจนถึงวันที่วันที่แปดเอ้ยเดือนแปดวันที่หนึ่งมั้ง หรือผู้เล่นใหม่ เขาจะแจกซองอะไรซองตู้โกริเบนริเบเลเตอร์ยี่สิบตู้ยี่สิบซอง แต่ว่าแจกครั้งละสิบซองสองครั้ง ตู้เงือก ตู้ลิง ตู้นารุค่อยๆแจกไปทีละสิบซองสิบซองนะฮะแปดวัน ทั้งหมดมันจะร้อยซองพอดีก็จะเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากเล่นนะฮะ อ่า อันนี้เขามี skin ใหม่อาสกะอาสกะ reverse นะฮะ สวยดีแต่ว่าคุณพ่อไม่ได้เล่นเพลในนี้นะ คุณพ่อเล่นเพลแต่การ์ดจริง แล้วก็เทสึเป็น reverse เหมือนกัน แล้วก็คริสแบบไซโคเลียนะฮะ คริสมันจะแพงกว่านะ คริสมันสองร้อยเพราะว่าอันมี sleeve ให้สองอันแล้วก็มี banner ด้วย พวกนี้มันมีแค่อวตารกับการ์ดเอ้ยกับ sleeve นะฮะ แล้วก็ตั๋ว ตั๋ว ตั๋วแข่งร้าน จริงๆมันไม่ใช่ตั๋วแข่ง มันไม่ใช่แข่งร้านหรอก คุณพ่อก็เรียกให้มันเข้าใจง่ายนะ ตั๋วรายสัปดาห์ที่แข่งนะฮะ มีของใหม่เข้ามา เป็น sleeve เพียบนะฮะ อืม อ่ะ เลย เลยมา sleeve ซะแล้วนะฮะ ย้อนไป ย้อนไป ก็มี อืม นี่ใช่ไหม อันนี้นะเวอร์มิเลียนน่าจะของใหม่ อันนี้นะฮะ เป็นก็รางวัลแรงนั่นแหละฮะ มามารีลงในนี้ แล้วก็เหรียญ เหรียญพิเศษ โอ้ แยกเป็นสองแรกกับสามแรกให้เลย เพราะมันเยอะมากนะฮะ เปิดตู้ไหนก็ได้ในนี้นะฮะ ห้าสิบครั้ง ได้เหรียญ โอ้ แลกได้ ได้ แลกได้อย่าง Exchange เลยนะฮะ เปิดห้าสิบครั้งจะแลกได้หนึ่งใบนะฮะ แลกได้ทุกแบบเลย ถือว่าคุ้มนะ สอง สามแร่เปิดห้าสิบครั้งการันตีสามแร่หนึ่งใบนะฮะ น่าสนใจนะฮะ แล้วก็หรือสิบห้าครั้งก็ เอ้ย เอ่อ เปิดสิบห้าครั้งก็จะได้ ได้ไอ้เจ้าสองแร่หนึ่งใบนะฮะ เลือกเอาเลยเหมือนกัน แคนไหนอะไรก็ได้หมดเลยนะ อืม โก พาลาดิน แองเจิล เจเนซิส คังเกโร่ ค่อนข้างน่าจะได้ครบทุกใบนะฮะ ครบทุกเกือบทุกแบบของที่ออกออกมาแล้วเนี่ย น่าสนใจนะ อยากทำ อยากทำ คุณพ่ออยากได้เนย์มาร์อีกใบหนึ่ง แต่มันให้ห้าสิบซองอ่ะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า คุณพ่อแค่อยากรู้ว่าซอง anniversary มันจะได้ด้วยหรือเปล่า ถ้าซอง anniversary ได้ด้วยมันน่าสนใจที่จะเปิดนะฮะ อย่างน้อยก็ต้องห้าสิบซองให้มันได้ของของไปสักอย่างหนึ่งนะฮะ อย่างน้อยก็ต้องได้ Action Page หรือไม่ก็ได้พวกมาจงมาเจสใบหนึ่งนะ อ่ะ อันนี้คือตู้ใหม่นะฮะ มีเจ็ดสิบเอ็ดซองเห็นไหมตอนนี้ แล้วก็มีเก้าร้อยเก้าสิบเหรียญ เก้าร้อยเก้าสิบเพชร ซึ่งไอ้นี่มากเลย อ่ะ ได้เพิ่มอีกซองหนึ่งเพราะว่าคุณพ่อเก็บเศษตั๋วได้ครบนะฮะ ทุกตู้ในนี้สามารถแลกเหรียญเมื่อกี้ได้หมดเลยนะฮะ อ่ะ อันนี้กด อันนี้มัน feature card เนี่ยกดผิดไว้ อืม ดูซิว่ามี Royal Paladin กี่ใบนะฮะ ถ้าเป็นใบสองใบเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มที่จะเปิดเลย แต่ว่าคุณพ่อลืมไปว่าจริงๆอ่ะมันมี มัน มันมีการ์ด reverse อ่ะ มันเอาไปเก็บไว้ไปเล่นไอ้นี่ได้ โอ้ มี Appendage ใบเดียวเองนะฮะ มันเก็บไปเล่นไอ้อะไรนะ ไอ้เนี่ย ลิงที่มันเล่น reverse อะลืมชื่อไปแล้ว นั่นแหละ คุณพ่อไม่ได้ที่คุณพ่อบอกคุณพ่อไม่ได้เล่น ถ้ามันมาในเนี้ย ถ้าเราเปิดอ่า reverse ได้อย่างละใบอะมันก็โอเคนะ โอ้โห ตู้นี้มัน rate มันกระจายมากเลยอะ มีทั้งนารุ เอ้ยมีทั้งคางเงโร่ มีทั้งเพลดาร์ก ออราเคิลออราเคิลก็น้อยนิด เกตเนอีก โอ้โห ตามมาตามสัญญาเรามาเปิดเล่นๆอยู่ยี่สิบซองนะฮะ Expanded มานะ ถ้ายังไงอย่างเงี้ยยังไง ถ้ามัน เปิดแล้ว ตู้ตั๋วการันตีมันได้ก็ ต้องเอาสักหน่อยนะฮะ ตั๋วมันยังไม่ได้เปิดตู้ให้ให้แลกมั้งเพราะว่ามันไม่ไม่มีให้แลกนี่ มันมีแค่ ให้ได้ตั๋วมาเฉยๆมั้ง ตั๋ว anniversary นะฮะ น่าจะแลกได้วันที่ห้านะ วันนี้เอาตั๋วมาเก็บเล่นๆไว้ สามแร่เยี่ยมนะฮะ เปิดมา ยี่สิบ ครั้งได้สามแร่หนึ่งใบแล้ว อืม อามอนนะฮะ อ๋อ อันนี้เป็น ของอามอนเริ่มเยอะแล้วใช่ไหมเพราะมันเล่นติดชื่อแล้วภาคนี้ เพลมูนนะฮะ จริงๆคุณพ่อ ใช่ไหมเปิดไปแล้ว เปิดเปิดแล้วก็เปิดไปนะฮะ โอ้โห ถ้าตู้อื่นมันออกมาอย่างนี้จะดีมากเลยนะ มันออกสองแรมาเยอะจัง อ่ะ มีเห็นออราเคิลใบหนึ่งนะฮะ ตีหมื่นโอ้โห โอ้สุดสุดสุดจริงสุดจังนะฮะ โอ้โห เกินไป โอเคแล้วคุ้มแล้วสิบซองนี้ โอ้โห ใบเดียว ยังมาให้เราอีก อ่าอันนี้เพลมูนเหรออ๋อ ตอนแรกคุณพ่อนึกว่าเป็นออราเคิลฮะออราเคิลออกใบเดียวเองโถ่ทุเรศ โอ้โห คุณพ่อไม่คิดจะใส่มันเยอะอยู่แล้ว คุณพ่อคิดจะใส่มันก็ อย่างมากก็สองใบนะฮะ สองสามใบยังไม่น่าเกินนี้นะฮะ มัน ค่อนข้างจะเปลืองที่รกที่มากเลยนะฮะ ไม่อยากเปิดอีกสิบแล้วอะ มา สุดท้ายแล้วนะ เฮ้ย สุดจริง ได้ตามขออะ ตู้แวนหลังๆมาคุณพ่อคิดว่ามันโอเคมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่กันว่าเขามีกิจกรรมอะไรอีก มันมีกิจกรรมนุบาอีก เยอะ นุบาธรรมะจะเข้าแล้วนะฮะในแวน zero ก็ใครอยากเล่นเป็น clan event ด้วย เก็บของน่าจะไม่ยากมากครับพวกเนี้ย เพราะมันเปิดฟรี ขยันเล่นก็ได้เยอะนะฮะ โอ้ เพลมูนฮะ อกใจเลย Expanded มาสักใบหนึ่งอะแล้วจะพอแล้ว คุณพ่อจะไปลุ้นกับไอ้พวกตั๋ว ตั๋ว anniversary อะมันจะไปเปิดตู้ไอจิตู้ใครนะเพราะจะไปเปิดตู้ไอจิแหละเพราะว่า เคยเห็นแล้วนะคุณพ่อรอยัลมันมีอย่างละใบสองใบหมดเลยก็เอ้ยสับตัวเล่นมีเกรดสามสามแรมีสามใบหมดเลยก็ ไปเล่นให้มันครบครบสี่ใบไปเปิดให้มันครบสี่ใบก็โอเคนะฮะ อืมได้แบทซิตมาอีกใบนึง แบทซิตคุณพ่อจะพยายามลงแรงเล่นแบทซิตนะเพราะว่า มันก็สมมันก็มันก็อีกนิดนึงมันก็จะครบแล้วแหละแบทซิตนะฮะ แค่นี้พอละเดี๋ยวจะ ติดลมไปมากกว่านี้นะเพราะว่า ถ้าดูทรงอย่างนี้แล้วว่าเดือนหน้ามันน่าจะเป็น เออ เดือนหน้าน่าจะเป็นไอ้นี่เข้าแล้ว จีเวล ผมพ่อจะเก็บไปเปิด จีเวลนะฮะ ฉะนั้นไอ้พวกเดือนนี้ของไอ้พวกนี้น่าจะ ไม่ได้แลกอะไรเท่าไหร่นะน่าจะแลกสิบห้าซองก็ แลกสองแลได้สักใบหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่าจะแลกอะไรดีสองแล สองแลที่ขาดขาดโก โกขาดเกียรติสาม รอยัล รอยัลก็ เกียรติสองนิดๆหน่อยๆที่ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรชาโดชาโดชาโดเกียรติสองฟูมากนะฮะ ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่ที่อยากอยากอยากได้มากๆนะฮะเท่ากับพวก เกียรติสามนะฮะ นี่ได้ Expanded มาใบหนึ่งแล้วคิดว่าคงไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะฮะ เพราะว่า deck มันต้องไปเล่นกับ deck มาเจสซึ่ง deck มาเจสตอนนี้มันก็อยู่ยืนยากอยู่แล้วใน สังคมแวน zero ตอนนี้นะฮะ เจอแต่อะไรเจอแต่ลิงก์เจอแต่ รีเวนเจอร์นะฮะรัวๆ ก็อาจจะเอาไปลองเล่นๆใส่ๆเล่นๆดูนะเพราะว่าที่ก็พอมีแหละ เดี๋ยวคุณพ่อก็ไปจัดจัดเล่นดูนะทีเพราะว่า น่าจะได้แต่ว่าอย่างที่เห็นนะฮะอย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าวันนี้เซิร์ฟเปิดวันแรกนะค่อนข้างจะ หมุนรัวๆหมุนรัวๆเลยนะฮะ ของขวัญเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นสิเพราะว่าได้เหรียญอีกยี่สิบเหรียญนะฮะ อ่าไปดูนี่กันก่อนประกาศนะฮะประกาศ อืมครบรอบหนึ่งปี Vanguard Zero พ่อพาพาดูนี่นิดนึงนะฮะมันมีตู้เตอร์อะไรนิดหน่อยแหละ อืมมีประกาศเพิ่มอีกเนี่ย ทุกวันทุกวันตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไปถึงวันที่สี่ถ้าดูแล้วก็โหลดผ่านของไทยต้องโหลดผ่านคูแอปไปโหลดคูแอปมาก่อนในเบราว์เซอร์นะฮะแล้วก็ลงติดตั้งแล้วก็ โหลดจากในคูแอปมันจะ มันจะลงได้นะฮะแวน zero ญี่ปุ่นก็เนี่ยตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ถึงวันที่สี่ จะได้วันละสามซองก็สี่สามสิบสองซองและ ตัวไอจิแต่ว่าอย่างที่เห็นนะฮะมันยังไม่มีให้เปิดนะมันน่าจะเปิดได้วันที่ห้านะฮะเนี่ยตู้เนี่ยเปิดวันที่ห้า แล้วก็ วันที่ห้า จะมีนี่ตู้ตู้จะมีตู้ไอจิ อันแรกเนี่ยโอลาเอ่อรอยัลเนี่ยโอเนี่ยโลอุ รอยัลนะฮะ รอยัลพาลาดินโกพาลาดินชาโดพาลาดินเมอร์มิดาไทแองเกิล อ่าโอลาเคิลติงแตงนะฮะ เนี่ยโอระ ใครก็เนี่ยนารุคามิคังเงโร่นะเห็นเห็นสองอันเนี้ยจำได้นะเป็น มันอ่านไม่ออกแต่ว่ามันพอจำตัวหนังสือได้นะฮะ รอยัลก็จำไอตัวโอข้างหน้าเนี่ยแล้วก็ พาลาดินก็ข้างหลังก็พาลาดินเหมือนกันนะฮะก็จำได้แค่นี้แหละ ก็จะมีตู้ไคกับตู้ไอจิอ่ะ ตู้ไคกับตู้ไอจิก็จะได้เหรียญด้วยโอเคเลยนะฮะตอนนี้เรามียี่สิบแล้ว แล้วก็จะได้อีกสิบสอง ก็จะเป็น สามสิบสองแล้วจะได้อีกสิบใบ สี่สิบสองเปิดอีกแปดครั้งคุณพ่อจะแลกสามแลได้หนึ่งใบโอเคถือว่าเยี่ยม ถือว่าดีนะฮะดีมากด้วย แล้วก็ทุกตู้เห็นเขาอย่างที่มันบอกเมื่อกี้นะฮะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าทุกตู้เลยจะได้นี้มาหนึ่งหนึ่งเหรียญ อ่าไม่ได้บอกอ๋อ แลกได้ถึงวันที่หนึ่งแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ถึงวันที่หนึ่งหรือเปล่านะ สามแลห้าสิบเหรียญเราก็จะได้ จนจบกิจกรรมนี้คุณพ่อก็น่าจะได้สามแลสบายหนึ่งอาจจะก็ต้องรอดูว่าไอ้ตู้รอยัลที่คุณพ่อเปิดเนี่ยพวกรอยัลจะออกให้คุณพ่อเยอะขนาดไหนก็ ถ้ามันออกครบก็ไม่ต้องเปิดก็แค่นั้นเองนะฮะก็ไปหาอย่างอื่นเอานะฮะ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ห้าวันที่ห้าไปนะหนึ่งถึงสี่จะได้ซองวันละสามซอง วันที่ห้าเป็นต้นไปนะฮะจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาเลย ก็ login ไปเรื่อยๆนะฮะก็จะได้สลิป ได้บัสเตอร์เบดหนึ่งใบได้ อ่า Dragonic Overlord ร่างแรกหนึ่งใบเป็น art ฉลองหนึ่งปีแวน zero นะฮะ ได้ banner ได้อวตารแล้วก็ได้อีกสิบซองนะฮะอันนี้คุณพ่อบอกเมื่อกี้ว่าได้อีกสิบซองนะ แล้วก็ return กับ อ่า ผู้เล่นใหม่ได้ทั้งหมดแปดสิบซองก็คือ พวก อ่านี้ ถ้า return ถ้าถ้ากลับมาเล่นใหม่ปุ๊บ login วันแรกเลยนะหรือ ถ้า login อ่าถ้าเล่นใหม่ login วันแรกเลยจะได้ ตู้ ไม่รู้น่าจะเป็นตู้ ตั๋วสุ่มของตู้ ริเบอร์ตู้แรกที่มีบัตเตอร์เบดริเบเลเตอร์นะฮะ แล้วก็ตู้เงือก ตู้มังกรผนึกตู้แล้วก็ตู้ลิงก์ใหม่นะฮะ แล้วก็วนมาอีกรอบหนึ่งทั้งหมดจะได้แปดสิบซอง แล้วก็เนี่ยมันมีกิจกรรมตรงนี้แต่ว่า เท่าที่คุณพ่อตามดูในไลฟ์กับใน ไอ้เจ้าพวกช่อง Different Fight เขาบอกว่าหลังจากวันที่ห้าไปอ่ะ จะมีประกาศเพิ่มอีกนะฮะ แล้วก็ จะมีนุบาธรรมะอีก อ่าที่ประกาศแล้วคือนุบาธรรมะนะฮะว่าเป็น clan event มาแน่นอน วันที่ห้ามั้ง ห้าวันที่ห้าหรือสี่นี่แหละก็ ฟาร์มเดือนนี้ทั้งเดือนคุณพ่อก็เล่นอยู่เกมเดียวตอนเนี้ยยาวๆยาวๆเล่นยาวๆไปเลยนะฮะ ไม่ต้องเล่นอันอื่นแล้วเล่น clan เดียวเอ้ยเล่นเกมเดียวยาวๆฟาร์มฟาร์มตั๋วฟาร์มด่านฟาร์มนู่นฟาร์มนี้ไปนะฮะ ตอนนี้ก็ ตามพาพามาโชว์เปิดซองดูเล่นๆนะฮะ แล้วก็ อ่าพามาดูว่า ตู้ใหม่เป็นยังไงนะฮะ rate เป็นยังไง rate ก็ตามสไตล์ Van Zero ยุคหลังๆนะที่มีแต่ของตู้ใหม่อย่างเดียว หนึ่งในตู้ ไอ้พวกหนึ่งในตู้เนี่ยมาหาคุณพ่อบ่อยเท่าที่จำได้นะ เคยดูถ้าย้อนดูไอ้ตู้ที่ Royal Paladin เอ้ย Gold Paladin Liberator ตู้แรก ที่มันมี Maelstrom มา คุณพ่อได้ Maelstrom มาสองใบไอ้ตัวหลุด rate อะ ไอ้พวกตัวหลุด rate อะมาหาเหอะมาชอบมาเลยมาเรื่อยๆนะฮะทุกครั้ง โชคดีหรือโชคไม่ดีก็ไม่รู้นะแต่ว่าวันนี้คุณพ่อถือว่าโชคดีนะ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเจ็ดโมงมั้งเจ็ดหรือแปดโมงเจ็ดโมงแหละ อ่า เรามาแกะ trigger แวน Vanguard ไทย Advance Trigger Set กันนะฮะ ติดตามชมได้แต่เช้าเลยนะ ระหว่างนั่งรถเมล์ระหว่างเพิ่งไปโรงเรียนถึงก็ไปนั่งดูกัน แล้วก็ตอนเย็นก็ไปซื้อมาเล่นได้นะฮะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ